เพื่อเป็นพื้นฐานให้ท่านได้นำไปพิจารณาด้วยยถาภูตังปชานาติด้วยตัวเองต่อไป เรามาเริ่มจากหัวข้อแรกก็คือการเกิดขึ้นหรือสมุทัยของอุปทานขันธ์ทั้ง5กันค่ะ อุปทานขันธ์ทั้ง5ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านั้น แต่มีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้น เพราะสิ่งใดๆที่มีการเกิดไม่อาจเกิดขึ้นมาได้ลอยๆ โดยไม่มีเหตุค่ะ การปรากฏของอุปทานขันธ์ทั้ง5ก็เช่นเดียวกัน ในแง่มุมของการรู้ชัดของโสดาบันตามพระสูตรนี้จะไม่ได้พูดถึงการรู้เหตุปัจจัยทางกายภาพหรือสภาวะธรรมชาติที่ทำให้ขันธ์เหล่านี้เกิดขึ้นโดยตรง แต่เป็นการรู้ชัดเชิงวิปัสสนาว่าความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์5เกิดขึ้นได้อย่างไร ทีนี้เมื่อขึ้นชื่อว่าอุปทาน เหตุที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ก็คือตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน การรู้ชัดในสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกการตามเห็นอารมณ์เกิดเสื่อมดับมาก่อนเลย แต่ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นเสมอค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความทุกข์เกิดขึ้น นั่นคือมีอุปาทาน เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทุกขอริยสัจก็คืออุปทานขันธ์ห้าและตามหลักของสายปฏิจจสมุปบาท อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติก็เป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย ทั้งหมดนั้นก็คือกองทุกข์ ทีนี้ฟ้าจะแบ่งออกเป็น2แนวทางในการฝึกพิจารณานะคะ คือสำหรับผู้ที่เริ่มต้นพิจารณาแบบทั่วไป กับผู้ที่เริ่มพิจารณาลงลึกไปในลำดับของอุปทานขันธ์5 สำหรับผู้ที่เริ่มต้นพิจารณาแบบทั่วไป ฟ้าจะขอพูดยกตัวอย่างในเชิงของทุกขเวทนาทางใจ หรือโทมนัสนะคะ เพราะแม้แต่คนทั่วไปที่ไม่เคยมีการฝึกมาก่อน ก็จะได้จับความรู้สึกได้ง่าย เพราะความทุกข์ทางใจเนี่ยแหละค่ะที่เป็นอะไรที่รุนแรงและชัดเจน ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความโศกเศร้าเสียใจ แต่รวมไปถึงความหงุดหงิด ความรำคาญใจ ความโกรธ ทั้งหมดนี้รวมลงอยู่ในโทมนัสหรือทุกขเวทนาทางใจค่ะ เมื่อมีความทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้น ให้รู้เลยว่ามีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในบางอย่าง ทีนี้ก็พิจารณาว่ากำลังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไหน ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ เช่นนาย A รู้สึกทุกข์ใจเพราะมีเงินน้อย ก็ให้รู้เลยว่าตอนนี้นาย A มีอุปทานอยู่ กำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่ ถ้ามองแบบเบื้องต้น ก็คือกำลังยึดมั่นถือมั่นในความสุขที่ได้จากการที่ตนมีเงิน ซึ่งมีเหตุมาจากความอยากที่จะมีเงินมากขึ้น หรือความอยากที่จะเสพสุขมากขึ้นจากการมีเงินมาก ก็จะเห็นเบื้องต้นแล้วว่าความทุกข์ของนาย A นี้มีเหตุมาจากความอยาก ซึ่งความอยากหรือตัณหาในที่นี้ ตัวที่เด่นชัดมากๆก็คือกามตัณหา นี่จึงเป็นเหตุเบื้องต้นที่ว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน แต่การจะมองให้ลึกลงไปในระดับของอุปทานขันธ์ห้าก็จะเห็นได้ว่า 1. มีการยึดมั่นในรูปขันธ์เพราะพอใจในสิ่งที่เงินสามารถให้ได้ในทางโลก ทั้งการนำมาบำรุงร่างกาย และการยึดมั่นว่ารูปนี้ ร่างกายนี้เป็นตน 2. ยึดมั่นในเวทนาขันธ์ คือความสุขที่ได้รับหากมีเงินเยอะขึ้น ความทุกข์ที่ไม่ได้อย่างที่ใจหวัง รวมถึงการคิดว่าความสุขและความทุกข์นั้นเป็นของตนเอง และมีในตนเอง ทั้งๆที่ความจริงมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเพียงเท่านั้น 3. ยึดมั่นในสัญญาขันธ์ คือการยึดความจำได้หมายรู้ว่าการมีเงินเยอะจะทำให้มีความสุข และการนึกได้ถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในความทรงจำ ไม่ว่าจะเคยสัมผัสด้วยตัวเองหรือเห็นจากผู้อื่นที่มีความสุขจากการมีเงิน และความทรงจำที่มีความทุกข์เมื่อตอนที่มีเงินน้อย หรือไม่มีเงินใช้ รวมถึงการยึดว่าความทรงจำทั้งหมดนั้นเป็นของตนมีในตน 4. ยึดมั่นสังขารขันธ์ คือการผูกใจ มีความเพลิดเพลินพอใจในสิ่งต่างๆ คิดปรุงแต่งถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หากมีเงินน้อย ก็จะทำให้ทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ หากมีเงินมาก ก็จะมีความสุข ได้เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น หรือสิ่งนี้ รวมถึงการยึดมั่นถือมั่นว่าการปรุงแต่งทั้งหลายนั้นเป็นของตน และมีในตน ทั้งที่มันเองก็เป็นปัจจัยปรุงแต่งเหมือนกัน 5. ยึดมั่นในวิญญาณขันธ์ คือการยึดว่าการรับรู้ทั้งหมดนั้นเป็นตนเอง หรือเป็นของตนเองอยู่ คิดว่าเราสุข เราทุกข์ เพลิดเพลินไปในรูป เวทนา สัญญา สังขารต่อไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีมาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยทั้งสิ้นค่ะ ทุกความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้น มีเพราะความอยาก แม้แต่ในระดับของขันธ์ห้าเองก็ตาม แต่นี่ก็ยังเป็นการพิจารณาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นพิจารณาแบบทั่วไป ที่อยากลองมองลึกลงไปในระดับของอุปาทานขันธ์ห้า ซึ่งเป็นการรู้ชัดที่โสดาบันจะรู้ชัดได้ เพื่อให้เห็นว่าเหตุเกิดหรือสมุทัยของอุปาทานขันธ์ห้านั้นเป็นอย่างไร ก็ให้รู้ชัดลงไปที่การเกิดขึ้นของการยึดมั่นทั้งหลายนั้น มีเพราะตัณหาหรือความอยากค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ในเรื่องของเงินหรือเรื่องที่ฟ้ายกตัวอย่างขึ้นมานะคะ แต่เป็นเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่การยกตัวอย่างเพียงเท่านั้น ทีนี้สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้ว และอยากพิจารณาลึกลงไปในลำดับของอุปทานขันธ์ห้า ฟ้าจะไม่ยกตัวอย่างว่าทุกข์ คือทุกขเวทนาทางใจแล้วนะคะ ในระดับของการพิจารณาให้ลึกลงไปถึงเหตุแห่งการเกิดของอุปาทานขันธ์ห้าแบบตรงๆ เราจะเหมารวมว่าอุปาทานเป็นทุกข์และขันธ์ทั้งห้าก็เป็นทุกข์ ทุกสิ่งที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ล้วนเป็นทุกข์ ซึ่งความเพลิดเพลินใดที่มีอยู่ในขันธ์นั้น คืออุปาทาน อุปาทานเกิดมาแต่เหตุ คือตัณหา ถ้ามีตัณหาในกาม พอใจในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน กลิ่นต่างๆ รสชาติ สัมผัสใดๆที่น่าพอใจ รวมถึงการคิดนึกถึงสิ่งเหล่านั้น กามตัณหานี้ก็จะทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่น และแน่นอนว่าภวตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็มี แม้ในผู้ที่ทำสมาธิเข้าฌานละกามวิตกได้แล้วก็ตามค่ะ ตัณหาก็จะนำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ทั้งกามุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในกาม ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิ ศีลพตุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในศีลพรต และตัวที่สำคัญที่สุดคืออัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เหมารวมไปทั้งขันธ์ห้าเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การยึดว่าฉันชอบสิ่งนี้ ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ แต่มันคือการผูกจิตติดกับอารมณ์นั้นด้วยอำนาจแห่งความเพลิน เพลินกับรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่ได้ดม รสชาติที่ได้ลิ้มรส สัมผัสทางกายที่รับรู้ด้วยร่างกายนี้ และธรรมารมณ์ที่รับรู้ผ่านทางใจ แค่เพลินไปก็เท่ากับยึด เพลินในความสุข ความทุกข์ แม้แต่ความไม่ทุกข์ไม่สุขก็เท่ากับยึด เพลินในความทรงจำ หรือการหมายรู้ลักษณะสิ่งต่างๆ ก็เท่ากับยึด เพลินในความคิดปรุงแต่ง หรือเพลินในความเพลินเอง ก็เท่ากับยึด สุดท้ายคือการเพลินในการรับรู้ ไม่ว่าจะทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รับรู้ไปด้วยความเพลิน นี่ก็เท่ากับยึดค่ะ และความยึดทั้งหมดนั้นมีต้นเหตุหรือสมุทัยมาจากความอยาก หรือก็คือตัณหา ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหา หรือวิภวตัณหาก็ตาม โสดาบันยังไม่ใช่ผู้ที่ละความยึดได้ แต่เป็นผู้ที่รู้ชัดการยึดค่ะ อย่างการที่ท่านกำลังฟังที่ฟ้ากำลังบรรยายอยู่ณตอนนี้ ถ้าท่านฟังไปด้วยความเพลิน ปล่อยใจไปกับการฟังเสียงที่ฟ้าพูด แต่ถ้ามีสติในการฟัง ใช้ปัญญาใคร่ครวญสอดส่องธรรม ไปพร้อมกับการที่กำลังฟังหรือรับ